พลังบวก พลังความคิดบวกนั้นไม่ใช่เราจะไม่คิดลบเอาเสียเลย หรือไม่รู้สึกแย่ๆกับชีวิตเสียเลย มันไม่ใช่แบบนั้น แต่จริงๆ คือการที่ทุกครั้งเวลาที่เราคิดลบขึ้นมา หรือว่ารู้สึกแย่กับชีวิตขึ้นมา เราก็จะเอาตัวเองขึ้นมาจากภาวะนั้นไว้ได้ไวที่สุด พลังบวกจึงไม่ใช่การไม่ทุกข์เลย เพราะเป็นไปไม่ได้ แต่พลังบวกคือพลังใจที่จะทำให้เราฟื้นคืนจากความทุกข์กลับมามีความสุขได้เร็วนั่นเอง
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ